สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ หลายคนถามมาแล้วเรื่องของ monopod ถ่ายกีฬาเนี่ย monopod สำคัญมากเขาก็มักจะถามผมว่าผมใช้ monopod ยี่ห้ออะไรแล้วก็อยากจะให้รีวิวให้ดูหน่อยว่าเราใช้ monopod ยังไงเราเลือกใช้ monopod ยังไงก็ monopod มันไว้สำหรับเป็นการตั้งตัวเลนส์นะที่ถ่ายกีฬาอย่างที่เห็นกันคือเป็นเลนส์ super tele ตัวใหญ่ๆมันต้องใช้ monopod ถามว่ามันจำเป็นไหมสำหรับผมมันจำเป็นมากเพราะว่าถ้าไม่มี monopod ตัวเนี้ย ผมก็จะ balance กล้องไม่ได้ ถ้าวันที่ลืม monopod ถือได้ครับแต่เมื่อยแต่ว่าเราจะเสีย balance แบบจะเอียงบ้างอะไรบ้างเวลาเรา pan เวลาเราขยับซ้ายขวาเพราะฉะนั้น monopod มันเลยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการถ่ายกีฬา แต่ เจ็ดสิบสองร้อย ผมไม่ได้ใช้ monopod นะเพราะว่า ในความเห็นส่วนตัวเนี่ย เจ็ดสิบสองร้อย ผมว่าเราเคลื่อนไหวง่ายแล้วก็ถือด้วยมือผมว่าเราเอาอยู่แล้วแต่ในเลนส์ตัวใหญ่ๆ super tele เนี่ย monopod สำคัญมากอ่ะมาดูกันว่าผมใช้ monopod ยี่ห้ออะไรผมใช้นี่จะเป็นนี่นะ จะเป็นไอ้ Leofoto ผมไปสอยมาที่ญี่ปุ่นไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปสอยมาคิดเป็นเงินบาทไทยน่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าๆก็แบบนี้ครับอันนี้มันเป็นของ อันนี้เป็นวัสดุคาร์บอนซึ่งมันจะแข็งแรงแล้วก็เบา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเลือก monopod อย่างแรกเลยนะที่อยากจะให้เลือกคือ แข็งแรงแล้วก็เบาเนี่ยครับแต่ว่ามูลค่ามันก็จะสูงตามตามวัสดุที่มันดี อีกอย่างหนึ่ง ที่แตกต่างคือไอตัวแป๊กนี่ครับ ตัวแป๊กนี่ ในสมัยก่อนเราจะเห็น monopod แบบที่เป็นแป๊ก ปิดเปิดแล้วก็ปิดล็อกเนี่ยเยอะมากแต่ว่าแบบนั้นน่ะมันจะคลายบ่อยแล้วเราต้องมีน็อตประจำตัวหมุนมันเรื่อยๆแต่ก่อนผมก็ใช้แบบนั้นนะแต่พอมาใช้แบบนี้ครับมันจะเป็นข้อหมุนนะครับ พอใช้ข้อหมุนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายยืดง่าย อันเนี้ย ข้อดีของมันคือมันเป็นคาร์บอนเนี่ยมันก็จะเบามากแต่ว่าราคาก็จะสูงเหมือนกัน แต่ข้อเสียของมันที่ผมซื้อมาอันนี้ที่มาใช้แล้วรู้สึกว่าไม่โอเคคือผมข้อมันเยอะไป ข้อมันเยอะคือถ้าเราจะได้ระดับที่เราต้องการบางทีแล้วเนี่ยมันใช้การหมุนถึงแบบ สี่ สี่ห้าข้ออย่างเงี้ยครับผมว่ามันมันเสียเวลา แต่โดยปกติผมก็ไม่ค่อยจะใช้ ข้อสูงเท่าไหร่อันเก่าผม อันเก่าผมจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะเป็นคาร์บอนเหมือนกันอีกยี่ห้อหนึ่งอันเก่าผมนะอันนั้นดีกว่านี้ ใหญ่กว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วก็เบาเหมือนกันดีตรงที่ว่าอันนั้นมีสามข้อใหญ่ ใช้แค่สามข้อเองมันก็เลยสะดวกกับการทำงานง่ายกว่าอันนั้น พี่หมูผู้น่ารักเขาซื้อมาให้ผมจากต่างประเทศเหมือนกันเห็นว่าไปซื้อมาจากต่างประเทศ ก็เนี่ยครับเป็นการรีวิวสั้นๆว่าถ่ายรูปกีฬาเนี่ยเลือก monopod ยังไงสำหรับผมเลือกแบบนี้นะจะไม่ใช่เลือกแบบแป๊กจะใช้แบบหมุน ชอบแต่ว่าถ้าเป็นคาร์บอนเบาแข็งแรงแต่ก็ราคาจะสูงนิดนึงก็ถ้ามีคำถามอะไรก็มา ถามก็ได้อะไรที่ตอบได้ก็จะตอบให้แต่ถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรน่าสนใจก็มา เล่าให้ผมฟังบ้างเผื่อจะได้พัฒนาไปร่วมกันครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ